สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ เพชรเหลือครับจากคลิปก่อนนะครับจากคลิปก่อน ออกเสียงให้มันถูกหน่อยเราก็จะทำการสุ่มปืนต่อ ถุยไม่ใช่ปืนต่อปืนงู เพชรเหลือ 1,000 เพชร เติม500 บาทได้ 2,000 เพชรนะครับเพราะเราเติม 500 บาทเราได้โบนัสมานิดนึง จะอธิบายให้เข้าใจนะครับเราเติม500 บาทแล้วได้โบนัสมานิดนึงแล้วเราก็มารับตรงนี้ได้เพิ่มเป็น 2,000 เพชร มันเหลือขอสุ่มต่อ ไป ว้า ดวงดีจัด เหลือ800เพชรสุ่มไป เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ถ้าผมเลื่อนขั้นล่ะ สั่งมาไปไป พูดมาก ผมได้แล้วนี่หว่าได้ตอนไหนวะ ล่มล่ม เจ้ายา เจ้าล่ม อย่าทำแบบนั้นกับผม โอ้ยังไงก็ต้องล่มแล้วผมว่ารอบนี้ อย่า มันก็ไม่เป็นไร500เพชร เดี๋ยวจะให้น้องเราเติมให้นะครับ เดี๋ยวจะไปขอร้องน้องเรานะครับทุกคน ขอมาแล้วครับทุกคน น้องไม่ตอบแชทนะครับ สงสัยน้องจะหมดงบ หมดงบก็ไม่เป็นไรรอพรุ่งนี้แล้วกันเผื่อน้องมันใจดีเติมให้ ทุกคนคงแบบประมาณชั่วโมงเดียวไม่ใช่หรือชั่วโมงเดียวว่าไปเรื่อยทุกคนคงแบบวิเดียวแต่ผม2 วัน เฮ้ย ผ่านไป10 ปีแล้วเหรอครับทุกคนโอ้โห กว่าน้องผมจะเติมให้ได้ เอาละครับจังหวะนี้ครับทุกคน น้องเราก็ได้ทำการเติมให้แล้วนะครับ เราก็จะทำการสานต่อทุกคนคงแบบ เร็วอะดิไม่เกิน2 วิมั้งแต่ผมเนี่ยรอมา10 ปีแล้วครับ ถุยไม่ใช่ รอมา3 วัน กว่าน้องมันจะเติมให้ โอ้โห499เพชรจัดไปครับทุกคน ทำไงได้ จัดไป โอ้โหเราไม่อัพไม่มีเพชร อย่าคิดนะว่าข้าจะอัพเจ้าเพราะข้าไม่มีเพชร อยู่ไหน เดี๋ยวทำการเติมแล้วก็ใส่ไป อยู่ไหนวะ นี่ไง skin ปืนงูสิงใช่ไหมครับทุกคนถ้าเราทำการเลื่อนขั้นมันล่ะ เอาปึ๊บ400เดี๋ยว กี่เพชรนะ140เพชรเลเวล2เลเวล2ก็มีชื่อตอนค่า เลเวล3ก็จะหัวทื่อๆขึ้นมา เลเวล4ยิงคน เวลายิงก็เป้าก็จะแดงๆหน่อยนะ เอาเอฟเฟกต์นี้เหรอเลเวล เลเวล6เลเวล7 6 7 6 7โอ้โห คงหมดไม่ต่ำกว่า10,000เพชรครับ เอาแล้วครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละ